โลกมีเรื่องราวเรียงราย เก็บงำความหมายซ่อนอยู่ ไม่ออกไปค้นไม่ออกไปดูยิ่งไม่รู้ใหญ่ หากคนมันเคยรู้จัก หากมองหน้าไม่รู้ใจ หากสิ่งที่เห็นไม่เป็นอย่างคิดมากมาย ก็เลยต้องหา
ท่านผู้ชมครับคนค้นคนคืนนี้อาจจะเรียกได้ว่าเป็นบันทึกหน้าสุดท้ายของปัญหาช้างเร่ร่อนในกรุงเทพมหานครนะครับ เพราะหลังจากที่คนเดินเรื่องของเราคุณสุทธิพงษ์ ธรรมวุติได้ไปคลุกคลีอยู่กับคนเลี้ยงช้างเป็นระยะเวลาหนึ่ง หลังจากนั้นไม่นานก็มีการประกาศสั่งห้ามช้างเข้าสู่เขตกรุงเทพมหานครและปริมณฑลนะครับ คนค้นคนคืนนี้ท่านจะได้พบความจริงบางอย่างเกี่ยวกับคนและความจริงบางอย่างเกี่ยวกับช้างด้วยเช่นเดียวกันนะครับ พูดถึงความจริงเกี่ยวกับช้างเนี่ยก็มีความจริงบางอย่างซึ่งไม่ต้องค้นนะครับ ปัจจุบันนี้ช้างในประเทศไทยมีน้อยเหลือเกินครับ มีอยู่ไม่เกิน 5,000 เชือก และทุกปีก็ล้มหายตายจากกันไปประมาณปีละ 150 เชือก จากการเลี้ยงดูผิดประเภท แล้วก็การทำงานที่ตรากตรำอย่างหนักทีเดียวนะครับ จากนี้เราจะไปค้นชีวิตของคนเลี้ยงช้างกัน ทั้งบนท้องถนนในกรุงเทพมหานคร และที่ที่เขาจากมาเพื่อหาความจริงบางอย่างทั้งคนและช้างมาเติมบางความเข้าใจให้กับท่านผู้ชมครับ
ภาพขบวนช้างเดินกลับจากเร่ขายของในตอนรุ่งเช้า คงจะไม่ใช่ภาพที่ท่านผู้ชมมีโอกาสได้พบเห็นบ่อยครั้งนัก แต่กับภาพช้างเดินเร่ขายของในยามค่ำคืนท่ามกลางหมู่ยวดยานและก็สิ่งปลูกสร้างของเมือง นั่นอาจจะเป็นภาพที่ท่านได้เห็นกันจนชินชา และครั้งที่ท่านได้เห็น ท่านมีคำถามอะไรบ้าง มีไหมที่ท่านเคยได้หยิบยื่นเงินทองช่วยเหลือจุนเจือพวกเขา ด้วยความรู้สึกอย่างไร และมีไหมที่ท่านปฏิเสธ ด้วยเหตุผลอะไร
ป้อนช้างมากไหมครับเจ้านายครับ
ให้ตัวนี้หน่อยครับเจ้านายครับ
ครับขอบคุณครับ
จริงๆแล้วช้างควรมาเดินอยู่ในเมืองเช่นนี้หรือไม่ ทุกครั้งที่มีคำถาม คำตอบที่ได้เป็นคำตอบที่ซ้ำๆทว่าต่างกันออกไป ขึ้นอยู่กับว่าคำตอบนั้นเป็นของใคร
ว่าเอาสัตว์มาทรมาน
ผมคิดว่าผมสงสารมากกว่า
ที่เราเป็นอาชีพเขา
ห้ามเข้าแล้วเนี่ยยังเข้ามาเต็มกันอยู่
อยู่ในป่าดีกว่า
ช้างเลี้ยงคนไม่ใช่คนเลี้ยงช้าง
คนพูดว่าช้างเลี้ยงคน บางคนก็พูดว่าคนเลี้ยงช้าง แต่ขณะที่เคยได้ยินได้ฟังประโยคแบบนี้ เคยคิดไหมว่าเรารู้ความจริงอะไรบ้าง มากน้อยแค่ไหน ชีวิตของคนเลี้ยงช้างในกรุงเทพเป็นอย่างไร วันวันหนึ่งพวกเขาทำอะไรบ้าง เขามีรายได้มากน้อยแค่ไหน เขาอยู่เขากินกันอย่างไร เขาคิดอย่างไรกับชีวิตพวกเขา เขาคิดอย่างไรกับสิ่งที่พวกเขาทำกับช้าง และกับสิ่งที่คนรอบข้างเข้าใจ เขามีความจำเป็นอะไร ทำไมถึงต้องพาช้างมาเดินทนทุกข์ทรมานอยู่ในเมือง เขาไม่มีทางออกอื่นเลยหรือ คืนนี้คนค้นคนจะพาท่านผู้ชมตามคนกับช้างกลุ่มหนึ่ง ไปเพื่อค้นหาความจริงบางด้าน เผื่อว่าบางทีมันอาจจะเติมช่องว่างบางความเข้าใจ ให้กับท่านผู้ชม
คนคนคน นานานาคนคนคน